กอแตก ดาว
ไหนวะตรงไหน
วิ่งอยู่
คิวคอนเฟิร์ม ดาว
ยิงกันอยู่นั่นน่ะ
ดาว ครับ ไว้แล้วตีหนึ่ง เฮ้ยยังเหลืออีกตัว
ข้างล่างเต็มเลยข้างล่างเต็มเลยข้างล่างเต็มเลย
เหลืออีกตีหนึ่งดาวหนึ่ง โดนนัดหนึ่ง
โอ๊ยไอ้เหี้ยเอ้ย
ดาวหนึ่ง
ให้มันยิงกันไปก่อนข้างบน
ดาวหนึ่ง
ข้างบนเหรอ
พี่เจมส์ไม่ถูกวะ
ใช่ สามหนึ่ง
ไปไหนเลือก
เดินเลย
ไวจัด
อะไรวะอยู่ๆมันก็โดด
ตุบ
นัดเกาะนัดเกาะ
ผมซื้อเพิ่มดีกว่า
ตรงนู้นมีชุบกันอยู่
ซ้ายเพิ่งซื้อตัวละครนะเอ้ยเพิ่งซื้อเพื่อนนะ หน้าพี่เกมเลย
ใช่ใช่ใช่มีซ้ายพี่อีกตัว
อีกตัวอีกตัว
เฮ้ย
ก่อแตกก่อแตกตัวซ้ายก่อแตก
ไม่โปรไม่โปร
สองตัวพี่เจมส์หน้าพี่เจมส์สองตัวผมใส่เกราะผมใส่เกราะผมใส่เกราะครับนะ อย่าล้มนะอย่าเพิ่งล้มนะ
โอ้อาร์มให้นัดเดียวเลยวะ
ผมพยายามหาตังค์แล้วพี่เมย์ไม่เจอจริง
ไปดินัดเดียวเหมือนกัน
อุ้ยสิบล้อมา รถยนต์มารถยนต์มา ไปแล้ว
ในบ้านไม่เจอนะ
เสร็จแล้ว กอแตก ดาว
ไหนวะตรงไหน
วิ่งอยู่
คิวคอนเฟิร์ม
โอ้ ยเอ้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 ย
ก่อแตกแล้วก่อแตกแล้ว
ถูกล่วงนะ
ไว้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 
สวย
ดาว ดาวอีกหนึ่งดาวอีกหนึ่ง โอ้ ไอ้ข้างหลังก็เสือกอีก
ไม่ชุบแล้ว ชุบแล้วพี่เจมส์
ข้างในนี้ข้างในนี้นัดข้างใน
โอ้โหโดนระเบิดอันนี้ปืนพี่เจมส์นี่หว่าตะไนกระบอกนี้
ว่าแล้วสไนหาย
ได้หยิบตะไนผมมาปะ
น่าจะใช่มั้ง
ส่องเลย ยิงกันอยู่นั่นน่ะ
ดาว ครับ ไว้แล้วตีหนึ่ง เฮ้ยยังเหลืออีกตัว
ข้างล่างเต็มเลยข้างล่างเต็มเลยข้างล่างเต็มเลย
เหลืออีกตีหนึ่งดาวหนึ่ง โดนนัดหนึ่ง
โอ๊ยไอ้เหี้ยเอ้ย
ดาวหนึ่ง
พี่เจเอาสไนพี่ไป
อ่ะ
พี่เอาสไนพี่ไป
เราเรา เราต้องข้ามก่อนเราต้องข้ามก่อน
ใช่ใช่ใช่
เรา เราต้องข้ามก่อนเราต้องข้ามก่อน ไม่ได้ว่ะ
เออขึ้นไม่ได้วะ
เฮ้ยข้างบนยิง ชิบหายเลย
ไม่ไม่วงมันยังลงมาล่างได้
ประเด็นคือตรงนี้เราโล่งไง
ให้มันยิงกันไปก่อนข้างบน
ดาวหนึ่ง
ข้างบนเหรอ
พี่เจมส์ขึ้นยังไงวะ
ใช่ สามหนึ่ง อีกตัวนอนอยู่หลังหมอก
ขึ้นยังไงขึ้นไม่ได้
ขึ้นไปได้ไงวะ
<laughs>
มันมีทางขึ้นอยู่ ดาวมันไปยิงอีกตี้ตายแล้วไอ้ตัวนั้นอ่ะอีกตี้หนึ่ง
วิ่งยิงก็ได้
อยู่ข้างหลังเลยหลังเนินเนี้ย
ไอไอ
สวย กูนี่แหละไอเมื่อกี้เฮ้ยอุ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 ้ย ปั๊มปั๊มแป๊บปั๊มแป๊บปั๊มปั๊มปั๊มเกาะแป๊บ
ผมผมค้ำอยู่ผมค้ำอยู่
ตรงไหนข้างหลังเหรอ
บนบนบนอยู่ข้างบนอยู่
ข้างบนข้างบนข้างบน อย่าอย่าวิ่งไปตรงงูนะคัตเตอร์อยู่คัตเตอร์อยู่ ข้างล่างว่ะข้างล่างว่ะ
นี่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 
ข้างล่างข้างล่าง
ก่อแตกแล้วก่อแตกแล้วช่วยยิงหน่อย
ซับ โอ้ยโอ้ยหลัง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  หลัง ตรงศพพี่เลยศพพี่เลยศพพี่เลย
โอ้ยข้างหลังข้างหลังแม่
สวยเม
สวย
ไว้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 
สวย
สวย
ไม่ได้พี่เมย์แพ้แล้วเนี่ยทีมอะ
อ่าเป็นไงกูสุดยอดหรือเปล่า
เมย์เอ๊ะเมย์
เก่งจังว่าไอ้เบล
ดีแล้วพี่เดี๋ยววันหลังผมผมมาเล่นตาเดียวแล้วผมบอกผมเล่นตาสุดท้าย ได้ที่หนึ่ง ทำไมพี่ไม่พี่ไม่ตั้งชื่อตัวเองขากูล็อกอะไรเงี้ย ทำไมต้องคาทะล็อกเลย
เป็นภาษาไอ้นี่
Thailand number one you know Thailand number one
How many I had?
Thailand number one
Six. You said eleven,
So
Uh, it went. It,
thirteen, six, and what?
it wouldn't let me play again. It says uh.
so sorry guy.
Yeah yeah no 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 just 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 one time no more time.
Just back Sorry, guy.
Sorry guy.
Yeah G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 .